สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงในยะที่สองพิขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้พิขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกุทั้งหลายขุ้นเขาสิเนรุโดยยาว84,000ยน์โดยกว้าง84,000ยน์อย่างลงในมหาสมุทร84,000ยน์สูงขึ้นจากผิวพื้นสมุทร84,000ยน์ภิกุทั้งหลายมีสมัยซึ่งล่วงไปหลายปีหลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีที่ฝนไม่ตกเลยเมื่อฝนไม่ตก ต่าใหญ่ๆอันประกอบด้วยพีชคามภูตะคามไม้หมย,ยูกยาและหญ้าทั้งหลายย่อมเฉาย่อมเหี่ยวแห้งมีอยู่ไม่ได้พิกุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้พิกุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้พิกุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งการนานไกลอาทิตย์ดวงที่สองย่อมปรากฏเมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏแม่น้ำน้อยหนองบึงทั้งหมดก็งวดแห้งไปไม่มีอยู่ พิกุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้พิกุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขูทั้งหลายมีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งการนานไกลอาทิตย์ดวงที่สามย่อมปรากฏเมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่สามปรากฏแม่น้ำสายใหญ่ๆเช่นแม่น้ำคงคายมุนาอาจิราวดีสรภูมหีทั้งหมดก็งวดแห้งไปไม่มีอยู่พิขูทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้พิกุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้พิกุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราว โดยการล่วงไปแห่งการนานไกลอาทิตย์ดวงที่สี่ย่อมปรากฏเมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่สี่ปรากฏมหาสะทั้งหลายอันเป็นที่เกิดแห่งแม่น้ำสายใหญ่ๆเช่นแม่น้ำคงคายมุนาอาจิราวดีสารพูมหีมหาสะเหล่านั้นทั้งหมดก็งวดแห้งไปไม่มีอยู่พิกุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้พิกุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้พิกุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราว โดยการล่วงไปแห่งการนานไกลอาทิตย์ดวงที่ห้าย่อมปรากฏเมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าปรากฏน้ำในมหาสมุทรอ,อันลึกร้อยโยดก็งวดลงน้ำในมหาสมุทรอันลึกสองร้อยโยดก็งวดลงน้ำในมหาสมุทรอันลึกสามร้อยโยดก็งวดลงน้ำในมหาสมุทรอันลึกสี่ร้อยโยดก็งวดลงน้ำในมหาสมุทรอันลึกห้าร้อยโยดก็งวดลง น้ำในมหาสมุทรอันลึกหกร้ยโย์ก็งวดลงน้ำในมหาสมุทรอันลึกเจ็ดร้อยโย์ก็งวดลงเหลืออยู่เพียงเจ็ดชั่วต้นตาลก็มีเหลืออยู่เพียงหกชั่วต้นตาลก็มีเหลืออยู่เพียงห้าชั่วต้นตาลก็มีเหลืออยู่เพียงสี่ชั่วต้นตาลก็มีเหลืออยู่เพียงสามชั่วต้นตาลก็มีเหลืออยู่เพียงสองชั่วต้นตาลก็มี กระทั่งหนึ่งชั่วต้นตาลก็มีงวดลงเหลืออยู่เพียงเจ็ดชั่วบุรุษก็มีเหลืออยู่เพียงหกชั่วบุรุษก็มีเหลืออยู่เพียงห้าชั่วบุรุษก็มีเหลืออยู่เพียงสี่ชั่วบุรุษก็มีเหลืออยู่เพียงสามชั่วบุรุษก็มีเหลืออยู่เพียงสองชั่วบุรุษก็มีเหลืออยู่เพียงหนึ่งชั่วบุรุษก็มีกระทั่งครึ่งชั่วบุรุษก็มี งวดลงเหลืออยู่เพียงแค่สะเอลเพียงแค่เข่าเพียงแค่ข้อเท้ากระทั่งเหลืออยู่ลึกเท่าน้ำในรอยเท้าโคในที่นั้นๆเช่นเดียวกับน้ำในรอยเท้าโคเมื่อฝนเม็ดใหญ่เริ่มตกในฤดูศาสลงมาในที่นั้นๆัพิกุทั้งหลายเพราะการปรากฏแห่งอาทิตย์ดวงที่ห้าน้าในมหาสมุทรไม่มีอยู่แม้สักว่าองคุรีเดียว ภิกุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้พิกุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้พิกุทั้งหลาย มีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งการนานไกลอาทิตย์ดวงที่หย่อมปรากฏเพราะความปรากฏแห่งอาทิตย์ดวงที่หกมหาปัตพีนี้และขุนเขาซิเนรุก็มีควันขึ้นยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้นเปรียบเหมือนเตาเผาหม้ออันในช่างหม้อสุมไฟแล้วย่อมมีควันขึ้นขโมงยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้นฉะนั้นพิกุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยือนอย่างนี้สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้พิกุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้พิกุทั้งหลาย มีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งการนานไกลอาทิตย์ดวงที่เจ็ดย่อมปรากฏเพราะความปรากฏแห่งอาทิตย์ดวงที่เจ็ดมหาปตพีนี้และขุนเขาซิเนรุย่อมมีไฟลุกโพลงมีเปลวเ,เป็นอันเดียวกันเมื่อมหาปตพีนี้และขุนเขาซิเนรุอันไฟเผาอยู่ไม่อยู่อย่างนี้เปลวไฟถูกลมซัดขึ้นไปจนถึงพรหมโลก พิกุทั้งหลายเมื่อขุนเขาซิเนรุถูกไฟเผาอยู่ไม่อยู่วินาศอยู่อันกองไฟท่วมทับแล้วยอดทั้งหลายอันสูงร้อยยอดบ้างยอดทั้งหลายอันสูง200รยอดบ้างยอดทั้งหลายอันสูงสามรอยยอดบ้างยอดทั้งหลายอันสูงสี่รอยยอดบ้างยอดทั้งหลายอันสูงห้ารอยยอดบ้างก็พังทำลายไป พิกุทั้งหลายเมื่อมหาปัตตพีนี้และขุนเขาซีเนรุอันไฟเผาอยู่ไม่อยู่ขี้เท่าและขมเวย่อมไม่ปรากฏเหมือนเมื่อเนยใสหรือน้ำมันถูกเผาขี้เท่าและขมเวย่อมไม่ปรากฏฉะนั้นพิกุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้พิกุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้พิกุทั้งหลายในข้อความนั้นใครจะคิดใครจะเชื่อว่าปัตตพีนี้และขุนเขาสินเนรุจากลุกไหม จากวินาศจากศูนย์สิ้นไปได้นอกเสียจากพวกมีบทอันเห็นแล้ว